ทำธุรกิจแบบว่าปล่อยชุดเช่าใช่ค่ะ ให้คนมาแบบว่าเช่าชุดไปงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชุดแบบแบรนด์เวียดนาม ชุดแฟชั่นที่แบบว่าสามารถใส่ออกงานได้ เพราะว่าเราใส่ด้วยไง เราใส่ร้องเพลงด้วยใช่ค่ะ ก็สามารถมาติดตามได้ค่ะ ก็ต้องทำปะเลี้ยงครอบครัว <laughs> ก็เล่นละครด้วย ก็ได้พักประมาณ สองสาม เดือนแล้วก็มาถ่ายละครต่อ <laughs> balance ได้ พยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอ นอนนอนให้ครบ แปด ชั่วโมง แต่ว่า สาม วันรวมกัน <laughs> เพราะว่าตอนนี้คนเดียวเลย เป็นเสาหักของครอบครัว เหนื่อยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าพอเราได้ทำให้คนที่เรารักอ่ะ มันก็จะทำให้เราเหมือนแบบมีความสุข พอเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย ทุกวันนี้แทบไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยเธอ <laughs> นอกจากของกิน รู้สึกว่ารู้สึกเรารู้สึกว่าเราอยากแบบให้แม่ให้น้องอะไรเงี้ย เพราะว่ามันตอนนี้มันเหลือกันแค่สามคน เราก็ต้องเป็นเหมือนคล้ายๆ กับทำให้ดีที่สุดแทนคุณพ่ออะไรประมาณนี้